อ่ะ วันนี้เราอยู่ที่รายการ Mobile Photographer พาทัวร์นะครับ เรามางาน IMI SHOW และตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ NEEWER นะครับ NEEWER เนี่ยแต่ก่อนเรารู้จักเขาจากพวก Light Equipment เนาะ ตอนนี้เขาทำสิ่งหนึ่งที่ประเสริฐมาก ๆ สายกล้องมือถือทุกคนจับตาดูให้ดีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อาจจะพากล้องมือถือไปอีกระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ อันนี้คือคลิปเลนส์ที่ไม่ใช่คลิปเลนส์บ้านๆกระจอกกระจอกเหมือนกับที่หลายๆ คนเคยเห็นกันก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ในเนี้ยมีชิ้นเลนส์ต่ำๆต่อ setup นะประมาณ 5 ชิ้น แล้วระยะเลนส์ที่เขามีให้เลือกเนี่ยก็คือมีให้เลือกเยอะมาก อันนี้เป็น 105 macro อันนี้เป็น 60มิลลิเมตรเมื่อกี้ลองใส่ตัวนี้และ depth กระจายเลย แล้วก็มีเลนส์ fisheye นะครับ ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งที่ไม่รู้ว่าแบรนด์อื่นทำไมคิดกันไม่ได้ตอนแรกนะ คือตัว lens holder ตรงเนี้ยมันปรับความกว้างความลึกของการหนีบได้ มันทำให้ไม่ว่าสมาร์ทโฟนแบรนด์ไหนก็แล้วแต่จะดีไซน์โมดูลกล้องออกมายังไงอะ่ะ มันเอาไปหนีบได้หมด แล้วมันหนีบได้สนิทมากๆนะครับ ใครอยากจะจริงจังกว่าเดิม มี cage มี rig ให้เอาไปต่อไมค์ต่อจอแยกเพิ่มเติมได้หมดนะครับ ก็ลองมาดูกันได้ แล้วก็ใครสนใจสินค้าของเขาลองไปดูใน Shopee ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณคนถ่ายด้วย น้องเบลนะครับ <laughs> อยู่ดีๆก็มาถ่ายเฉยขอบคุณ NEEWER ขอบคุณงาน IMI SHOW ด้วยที่มีโอกาสได้เจอแบรนด์นี้ตัวเป็นๆนาทีนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ